สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน มาลงท่งลงท่าละเด้อจ้าเด้อ ทีมงานสตรีเหล็ก หมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้า กดกันเลย ไล่ๆ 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 ลงไปเลย ปุ๊ก มาที่เก่าเลยจ้าเด้อ มื้อนี้บ่หวังหลายดอก เอาพอป่นก็เอา นั่น <laughs> บ่ได้ซ้ำ คุ้มแล้วยาย ทันบ่
คุ้มผักบ่ได้มาเขาก่อน
โอ้ย กระจุ่มหยังนี่วะ นั่น นั่น ทันบ่ นั่น นั่น
เขียดมาพี่พ่อแห้ง
นั่น <laughs> ทันอยู่ติ ว่ายายทวน
ว่าแล้ว
บ่เห็น
เดี๋ยวมึง
ตัวใหญ่ติเฒ่า ทันบ่ล่ะเฒ่า ดูได้ไงวะ โอ้ย แม่หนึ่ง
แม่บักใหญ่ซ้ำกบเลย
ทัน กายไปจ่อย เอื้อนน่ะ พี่ เฒ่า เฒ่า เขาดัก เขาดัก ในตีน ในตีน
จะได้หมุนไปหมุนมาอยู่นะ
เอื้อน เอื้อนน่ะ ทันบ่น้อ ลูกพี่น้อ
บ่ทันดอก เพราะมันเข้ามาจ่อๆ
นั่น บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
เอากับครูป้าไปไว้ทาง
ไหน ทันบ่ ทันบ่เจ้า เออ
ก่อนมันไง
โอ้ ตัวแรกแหกหมาเนาะเจ้าเนาะ โอ้ย ตัวใหญ่เนาะ
ตัวนี้ใหญ่มาใหญ่
นี่ เอื้อ เอื้อ เอื้อ
นี่พี่น้อง
โอ้ย ตัวใหญ่งามเนาะเฒ่าเนาะ มานมาน เอื้อ เอา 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 คุ้มกันเบิ่ง
โอ้ย เจ้าเขียดเลยว่าแห้งต้องจานไง มันบ่ได้เนี่ย มันหลุด มัน
ตี มานมาน สองตัว
อย่าออกที่ล่ะ
เฒ่า เฒ่า ที่ ทันบ่ นี่ เอื้อ อุ้ย สองตัวรัวๆ ไปเลยพี่น้อง
เดี๋ยว เอานี่ออกก่อน มันสิทับ
พี่ละเฒ่า บ่ทัน บ่ทัน นี่ โอ้ย แน่บ่เห็นเด้อเฒ่า ตาข่อยแหม มันเหลื่อมแหมเฒ่า เป็นจะได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ไล่ๆ เลยๆ ก็เบิ่งในเถาะ เป็นกำลังใจให้ยายแน่ ไห้หมานบ่เจ้า นี่หมานอีกแล้ว
เห็นยัง
เห็น <laughs> ได้ทันบ่ทวน หาจะ เอาผีกระมาน ว่า
พู้นไปทางป่าพู้น
ทันยายๆ บ่ ไปไกลยายๆ เออนั่น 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 ออกนั่น เขามาหายายๆ จ้อย
เก็บมา
เออ เอาเลยเฒ่า
ออกไปไปพอกู
เอาเลย เอาเลยเฒ่า เอาเลย
บ่ทัน
ไปเบิ่ง โซ่ โซ่
ยายๆ ไว
บ่ได้สิ เออ บ่ได้สิสู้ เออ ยอดก็เฮ็ดจะได้ ยายบ่ฮู้ มันดูดเข้าไป หาลูกเจยล่ะ เอ้า
ลงฮูไต่
โอ้ ลงฮูไต่แหม นั่น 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 ทันบ่ ทันบ่ ทัน
บ่เบิดดอกครับ
นั่น อุ้ย เขามาแล้ว เขามาแล้ว เต้นเขามาแล้วเจ้า เออ หมาน หมาน เอาเฒ่า เอา นั่น อุ้ย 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 แตกละ อุ้ย เอา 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 อุ้ย แม่นี่
แม่ใหญ่ข่อยได้สองแม่
โอ้ ได้สองแม่ซ้ำตาท้องเลย
มึงเอาเด้อแม่ผู้ใด
เบิ่งเอาโลโลเอ้ย
นั่น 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 โอ้ย สอง ทันบ่
บ่
บ่ทัน
กูเบาเฮ้ย กูเบา
เจ้ยบ่ก็บ่ทันคือกัน
เห็นบ่ ลงมาน้องหูนี่บ่
เอา ไห
ไปบ่ได้ เอา ไห
นั่น นั่น ไม่ในใต้ตีนนั่น ทันบ่
แต่ของมันแคบ ตีนพลิกก็บ่ได้ ทันพอโต
บ่ทัน
หลายหลาย
เอาเลยยายทวดเอาเลย บ่ได้พ่อโต เขาจะได้จะบ่อยู่ โอ้ บ่เหม็น
หลายอะโพดเว้ย หาบ่ได้พ่อโต
เขาบ่อยู่บ่เหม็นคือของเธอเจยบ่เมา
โอ้
อู้ยายๆ เต็มเลย เต็มเลย
โอ้ย ก็มันเข้า มันเข้านี่ดิ เข้าอีกแล้ว นั่น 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 ออกแล้ว
เต็มเลยครับพี่น้อง
จากขาพวก
หลาย
มันกูบ่
เอิ้นเอาขวัญป่าเด้อ
เอ็งอยากเก็บตะเกียบ
เอิ้นเอาขวัญป่าทวนเด้อ เอา
มันได้เขาแล้วมึงม่วนติ เข้ามาเบิ่ง มึงม่วนติ
เอา นั่นแหละ เต้นออกมาเลยเฒ่า
คุบทันกับทันเด้อหม่องนี้
เอาเลย เอาไงเลย เอา เออ เดี๋ยวดู
คุบไปป้า คุบ คุบ
ทันบ่ เออ เข้าไปสมุดเจ้า
บุดไว้อยู่เว้ย
เออเนาะ
นั่น นั่น นั่น
นั่งเลยบักจากไว้
นั่น อุ้ย แตก แตก
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เขียดอีจิก ตาทอง ตาทองหัวตั้งแต่ บ่ได้คูบเขียดได้ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เมื่อย
ไม่หยัง เขาไปฮอดหม่องหั้นเลยติว่า
เออ หัวจังซี่เลย
เขียดแล้วหมดตอนนี้
เขียดสิบ่สุกพุ่นติว่า
เมื่อยเด้
โอ้ย ตัวใหญ่
มันเข้าไปขาป้า
เออ เข้าไปนั่นแหละ
นั่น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 
พี่ พี่
เอา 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 ส้มยาวๆ ไปเลยเด้อจ้าเด้อ นี่เขากำลังไงออกน้อยๆ นี่
เขาไปวอ
นี่มันเข้ามา
เขาไปแล้ว ตัวบักไง
เอา
ตัวนั่นแหละ ตัว
โอ้ย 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 พี่ พี่ เต้า โอ้ยนะ
ไปแล้ว ไปอีกแล้ว
เออ
ไปอีกแล้ว
ว้า นั่นเขา เขาเอาแล้วเขา
นี่แหละครับพี่น้อง อันมีแต่แม่บ้านก็เป็นจังซี่แหละครับ ม่วน
ตาทองนี่โสนหมดแล้วกูนี่
เอาโอ้ย
ว้า เขาอีกแล้ว จะได้จะมาเขาจะมองก็แถวว่า ตีไว้เนี่ย
ป้าแล้วย่านนี่หยัง
เอา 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 เท่านั้น นั่น นั่นเขา โอ้ นั่นข้างหลัง เต้นไปหาเขาเจอแล้ว
เอามึงกัน
นั่น เอา เอา เอา
ย่านเสียที่จิกอะย่าน
ท่านบ่เจอ
เอา
ได้นะ
ท่านได้ยัง
โอ้
โอ้ย แตกออก
ว่าจะเฮ็ดแห้ง
โอ้ย ว่าจะเฮ็ดแห้งแตกออกหมดเลยบัดนี้
หมดเลยบัดนี้
โอ้ย โอ้ย บ่ต้องย้าน เฮ้ย บัดปลาคอมาเห็นย้าน
โอ้ย น่ะปลาคอ
เอาเลย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย
หลัง หลัง หลัง
โอ้ย ช็อก
ยังไงมันมึง
นั่น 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 นั่น
ม่วนม่วนเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ตาทอง ตาทองบ่ ตาทอง ย่านบ่ได้ คอยกัน ม่วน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  ไป ชวนนะ เอา ชวนลุงวิทย์ ลุงวิทย์ นี่ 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 มองนี่ นี่ มา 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 เจ้า เจ้า
นอนทับเฉียงเลย
อุ้ย มันสิเอา เอา ลุก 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 นี่ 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 นี่
ตัวหลังใหญ่ๆ กับใหญ่ที่ผมนำเอาอยู่นี่
บ่ฮู้ได้
นี่ นี่ นี่มองนี่ นี่มองนี่ เขามองนี่แหละ เออ
มันเข้า
เขามองนี่แหละ
ออกไป
นั่นหายจอย
ดูดแล้ว ดูดแล้ว
ดูดหายแล้ว
บ่ทันมันดอก มัน
บ่ทันเลย
เข้าไปพุ่นแล้ว
เออ
ใจดี
มันหัวแล้ว มันติดออกมาใส่มืออีหลีตัวนี้
จกออกมา เอา ตัวใหญ่บ่ ปาด ปาดตัวใหญ่เนาะ ยกขึ้น มาเอาทางพี้ ทางพี้ หมาน หมาน เอื้อน่ะ เอื้อ หมาน หมาน อันนั้น นั่นแล้ว นั่นเห็นบ่ บาทละสองโต
นั่งรอด
ๆ อู้ หมาน หมาน เอาถั่วทวน เอื้อ เอาทวน ทวน ทวน ทันบ่
นั่น นั่น ป้าอยู่หั่นล่ะ อยู่ใต้ขาป้านั่น
จักสิคุบจัก
นี่ นี่ อยู่ดาก
เข้าไปทางในก่อน
ตัวเดียว ตัวเดียว
เอาค่อย ค่อย ค่อย
หมาน หมาน เขาไปบ่ทันซ้ำ ไปซ้ำมัน เออ
ยายภาคมันนี่
เอา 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 เออ ทันบ่เฒ่า
หลอดมือไว้
นี่ ทันอยู่ เนี่ย นั่นดิ โอ้ย ทันบ่เฒ่า
เอาเด้อ เด้อ
จัก
นี่ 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 เตรียม
อุ้ย อุ้ย
เอาเท้าถั่วเท้า เอาถั่วเท้า สองโต สองโต นี่ นี่ หลายแต่ เออ อ่ะ หลายแต่
พ่อโต
เอาเท้าเอาเลย อู้ สามตัวเลย
นี่
นั่น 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 เร็ว เออ หัว เออ นี่ท่านจักโตล่ะ นี่ นี่ หึ เขาได้บ่ หึ หึ หึ
อุ้ย ตัวใหญ่ ได้แล้วเฮ้ย ได้แล้ว เก็บเข้ามา
นอน จับบ่ได้ กูบ่ได้เขียด
นะ ตาทอง
เอาลูก
อยู่ดากตาทองนี่ล่ะ
นั่น โอ้โห คุบไว้ โอ้ อุ้ย คุบมันจะได้เลย
เปิดแห้งคุบบ่ทันเด้
โอ้ย นี่เต้นมาพี่ เออ นั่น โอ้ นั่น อุ้ย ออกมาเป็นละลูกเลย
เร็ว
นี่กาคู่ซุป
เขามาเขาจะด่าอีก
ไปจะหาเราเนาะ โอ้ย
กึ่งว่าออกโจ๊กเอา
เอามาทั่วได้
เธอนั่งทับอยู่สองสามตัว
นั่น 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 เออ เขาไปตรงนั้นแหละ
แล้ว
โอ้ย
เออ เออ เออ
มึงหนึ่งหลายค่ะ
ออกที่ละจ้ะ
ไปบ่ยก เออ
เออ มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย หลายแห่งมึง
โอ้ย เขาหลัง ขอแต่หลังคน กูสิจับจังได๋ ทางหลัง ทางหลังนั่นแหละ
เห็นนี่ล่ะ
โอ้ย ม่วน ม่วน ม่วน
โอ้ย
เอาเถอะ
จักกูสิสวยตัวใด
โอ้ย เจ้า เออ เอาเลยเจ้า โอ้ย พี่น้อง โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย ผู้ทวน
พุ่นอยู่ในป่า อยู่อันขา
โอ้ย รัวๆ ไปเลยเด้อพี่น้อง
มานี่ก่อนเฮ้ย โอ้ย อีเฒ่านี่
น้ำด่าง
นั่น นั่นตัวใหญ่ โอ้ เอิ้น เอิ้น โอ้ ท่าน โอ้ย เอา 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 เออ
ได้บ่ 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 โอ้ย เต็มเลย
โอ้ย เป็นละยุ่งเลยพี่น้อง
เอาแม่ปลาทวน นั่น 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 มันอยู่ซื่อๆ อยู่นั่นน่ะ นั่นแม่ใหญ่ๆ
โอ้ย แตกออกเป็นละยุ่งเลยว่ะ โอ้ เจ้าตัวใหญ่ติ
ได้ตัวเดียวนี่
มือไวคือกัน
บ่อยากหัวทายเลยบัดนี้ เอาเลยลูกเจ้ย ทันบ่ ทันบ่ ทันบ่
อุ้ย สองตัว
เออ อู้ เจ้า เจ้า พูดแล้ว พูดเจ้า ข้างหลัง เจ้า ข้างหลัง โอ้ย โอ้ย
นั่งอีกก่อน
อุ้ย ทันพุ่นน่ะ
โอ้ย
หมาน หมานตัวใหญ่
ครับ มันสิบ่ทัน
เออ เขามันสิบ่ทันล่ะ เอ้า ทันบ่
นั่น นั่น นั่นออกไปละ ไปละ นั่นใต้ตีนนั่น เนี่ย คุบอยู่แวบแวบอยู่กับ
ทันบ่เฒ่า ทัน
นี่ เขาไต่ตัวหนึ่ง
มันนั่งแก่ไปอยู่
มันนั่ง
เอาแต่ตัวนี้ว่าบ่ทันได้
กวนเอาจะมันสิ
นี่ โอ้ย สับ
โอ้ย
ใหญ่ๆ คือกัน
โอ้ยๆ
ตัวเย็น
ใหญ่ๆ นั่น ไผสิมุมได้เนาะ
ไหนยายทวน
ม่วนว่ะ
ทันเนาะ
ทันอยู่
เออ เอาเถอะเจ้ย เจ้ย
เอาแม่
ทันบ่เนาะ อีตัวนี้
แขนเลย
ก็บอกว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เราบ่อยากเชื่อ หมาน หมาน ทันบ่ โอ้ สองตัวแม่ใหญ่ๆ แม่กำลังไข่ๆ
ว้า
ได้บ่ตัวใหญ่
ไปผู้เดียวเลยบัดนี้
บ่แม่น
อุ้ย
เก็บออกจนหมด
เก็บออกจนหมด พวมได้โตหนึ่ง อุ้ย ตาทอง ปาด ปาดได้อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ หมาน หมาน อุ้ย อุ้ย ลูกเจย พักยกกินน้ำกินในเด้อ อุ้ย เดี๋ยวพอได้กินได้อยากละ อุ้ย ของตาทอง ปาดคือกัน
ปานนั้นว่าแต่บ่ได้ แต่ว่าสู้ยายๆ บ่ได้
เออ เฮาสู้ยายๆ บ่ได้เพราะคน นี่เด้อ เดี๋ยวพอได้กินได้อยาก นี่ของยายทวนเด้อจ้า นี่ นี่
นี่ก็หมาน
หลายๆ คือกัน หมานคือกันเด้อจ้า
คนถ้วยใหญ่
โอ้ พักยกกินน้ำก่อน
ใหญ่แล้ว ถ้วยโอ่งพุ่นล่ะ
พักยกกินน้ำก่อนทีนี่
อุ้ย ตัวใหญ่
เอาเลย ทันบ่ ทันบ่ ทันบ่ยายทวน เออ
ตัวบักใหญ่
ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ยกขึ้น เออ แต่กัน <laughs> ฮี มาเถอะ กระเทย ฮี มาเถอะ
เขียดอีจิก
อุ้ย
เต็มเลย
ทันอยู่ติ
จับเลย
เวียงเทื่อละสามติ
แม่นครับ
นั่นไปแล้วนะ วิทย์ทั้งนั้น เวียงไอ้ก่อนที่ดินไป เวียงเขียดไป
นะ
บ่ได้พัก
อุ้ย มันเข้าไปแล้ว มา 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 เอามา มา เธอมาเลย มา
นั่นแหละ บ่ได้ บ่ได้
ไปสาดไปตัวแต่ป้าว่า เขียดอีจิกป้าก็เลยสิ
ป้าเลยบ่หาหนอดคุก
เออ
มันสิมาตกหลุมเฮาขุดปลาไหลเหรอตาทอง โอ้โห
เขาหมอ เออ เขา โอ้
เอานี่แหละครับ
เอื้อ เอื้อ อะเจอ อะเจอ ทำไม
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ มันอยู่นำหลุม
เออ หลุมหม่องก้นปลาไหลนั่นแหละ เออ
พูน พูน
เนาะ เอา เอาได้ลูก
ขาซ้าย ขาซ้ายก็มีอยู่ ขาซ้าย
นั่น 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 ขึ้นเทิง
นั่น
อุ้ย หลอกตุ๊บเสียดิ
โจก โจก อู้ อู้ เอา เออ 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 นั่น นั่น เอาเลย ทันบ่ทวน ทันบ่
โจกมา
โอ้ นั่น โจกเอาหอในเกิบบัดนี้ โจกจะได้
เอาแม่ป้า
นี่
เออ
นั่น
บ่ เออ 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 เอา เอาเลย เอาเลย
กินยาสร้างเลยเด้อ
เออ เออ เออ
งัดออกไปกัน งัดออกไปอีก
เฮ้ย มันเบิดแห้งแล้ว
โอ้ย ตัวใหญ่ โอ้ย นี่นะ เออ น่ะ น้องนั่น
นี่ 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 ทวน นี่ นี่ ในมือนิ้วข่อยนี่ เจ้าแกะเอากันนั่น ได้ยัง
ทันบ่ ทันบ่เจ้า
ไป เจ้าทวนก็ว่าข่อยคุบได้คือได้ เอาเถอะ
เจ้าสิเอาตัวใดวะ ยิ่งอย่างยิ่ง
โอ้ย 10 ในมือ เต็มมือ
ยังว่ามันโดดพวด
มือประท้วงกับกำ มีแต่คนกำเอาเขียด
ได้ยิน เอ้า
แม่นบ่ แม่น ข่อยแนมอยู่แม่
ไปเบิ่งก่อน
พุ่น พุ่น
หายเขียวได้
เดี๋ยวข่อยสิเว้าให้อารมณ์
เอาเฮ้ย
พากันบ่เมื่อยบ่ บ่พักยก
โอ้ เสียงแหม
แม่นหยังล่ะฮ้อง เสียงดันนะ
เออ เสียงดังแหม สุดยอดเลยแหม
โอ้ โอ้ เสียงฮ้องเนาะ ไผ ไผ ไผเบิ่ง โอ้ย โอ้ย จับมาพี้เฒ่า จับมาพี้เฒ่า เออ ได้อยู่ ได้จ้อย
โอ้ย ฮูมันหลาย
ถือมา เราถือมา
มันหานำบ่ทัน
โอ้ คุ้มอยู่ได้
ถ้ามันมีฮูก็พอ
มันต้องมีคู่
ส่งอีกบ่ มันมีคู่
เฮ้ย
มันหมดแล้ว มันหมดเท่านั้นล่ะ
แจ๋ว
เดี๋ยวฮู้เดี๋ยวก็บ่รอ
ยกแล้วก็ลงไปต่อ
มาเฮ้ย เร็ว นั่นแหละ
เฮ้ย ก็ดีทั้งสี่ว่ะ
เอื้อ ก็กำลังลุยอยู่ เอื้อ เอื้อ
เอาออกที่เราก่อนมาดิ
เดี๋ยวหัก
ได้ โอ้ คุ้มมาจนได้เลย ได้บ่เนาะ
โอ้ย พิเศษ
โอ้ย เศษใหญ่
เศษนะ
โอ้
ดูดังนะเกิน
ไปเฮือนเหรอเด้อจ้าบัดนี้ ไป สรุป อ๋อ นี่ ตัวนี้ของลูกเจย พอกินพออยากอยู่
หลายบักอย่างหลาย
ตัวนี้ของ
ตาทอง
ตาทอง ได้เอียน
โอ้ย เพิ่นเอาเอียนเขาไปโคก ให้ถือ เอ้ย
พอได้กินได้อยากอยู่เด้อจ้า
ใส่เป็นขวน อันนี้ของตาทวน
ของยายทวน
นี่
โอ้ย พอได้กินได้อยากอยู่เนาะ
อันนี้ของยายใหญ่
ของยายใหญ่
ป๊าด
หมาน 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 ได้พอได้กินได้อยากอยู่เด้อจ้าเด้อ เออ จบคลิปแค่ <laughs> ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ยาย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า เออ <laughs> สวัสดีจ้า รักนะทุกคน บ๊ายบาย จะคอยติดตาม
ซอยอยู่ยายแน่เด้อกับตา
เด้อ
อีโตนเล่า
<laughs> จะคอยติดตามคลิปต่อไป